ใช่สิ ยังไงดี อะไรก็ช่างมันเถอะนะอ่ะสวัสดี มิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับพ่ออุ้ม Football Life พ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลอ่ะเป็นไงบ้างครับเมื่อคืนใครได้ดูบอลบ้างส่วนผม นอนครับเพราะเดี๋ยววันนี้มีภารกิจต้องไปส่งของที่ชลบุรีนะครับ ก็เลย นอนพักเอาแรงนิดนึงเดี๋ยวต้องไปใช้พลังงานนะครับ แต่ทีมเชียร์ก็ไม่ไหวแล้วครับ ตื่นเช้ามา ไปดูสถิติหลังเกมนะครับ ไปดูไฮไลท์ ดู 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ มันก็ เป็นไปตามคาดเกือบทั้งหมดนะครับ อาจจะมีแดนหน้าที่เรารู้สึกว่า แหม JK ก็ยังนะ อาจจะเห็นว่ามันเล่นที่แอนฟิลด์ด้วย แล้วก็มีกองเชียร์หนุนหลังไม่ต้อง คือถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาก็เดี๋ยวค่อยแก้อะไรประมาณนี้นะครับ เกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกกับฟูแล่มที่แอนฟิลด์เมื่อคืนนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้สิงห์บลูนะครับเชลซีบุกไปแพ้มิดเดิลสโบรมา 0-1 ส่วนลิเวอร์พูลเล่นในบ้านก็คาดหวังว่าเฮ้ยเชลซี ไม่ใช่สิมิดเดิลสโบรแสดงให้เห็นแล้วว่าทีมที่ชื่อชั้นต่ำกว่ามาถึงรอบนี้ เอานะอย่ามาคิดว่าจะมาไล่ขย่มยิงกัน 4-5 เม็ดไม่ได้นะครับยิ่ง ทีมคู่แข่งไม่ใช่แมนซิตี้ด้วย <laughs> อันนี้ต้องพูดไว้ก่อน รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับ จึงออกมา ดังว่านะครับผู้รักษาประตูเป็นเควินคิลเลเฮอร์ที่จองถ้วยนี้ไปนะครับ แผง back four ได้พี่ยักษ์กัปตันทีมเฟอร์กิลฟันไดกลับมาประจำการนะครับ คู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้ซ้ายเป็นโจโกเมส ขวาเป็นเจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์ครับ ที่ทำผลงานได้ดีในเกมกับอาร์เซนอล JK ให้ลงอย่างต่อเนื่อง และผลงานผมต้องบอกว่า ว้าว ไม่ธรรมดา ไอเด็กคนนี้นะครับ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ สั่งสมประสบการณ์ฟิตพลังงานกล้ามเนื้อนะครับ เสริมกระดูกดีๆนะครับ เป็น backup ให้กับ เทรนต์อาร์โนได้เลยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะยึดฝั่งขวาแล้วขยับเทรนต์มาอยู่ตรงกลางก็เป็นได้ กองกลางครับก็ไม่มีอะไรผิดคาดตามที่ผมว่าเลยนะครับ ก็คือ ออกสตาร์ทด้วยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตรงกลางนะครับ ซ้ายเคอร์ติสโจนส์ทางขวาเป็นไรอันกาเฟนแบกหรือกาเฟนเบิร์ชแล้วแต่นะครับแล้วแต่จะเรียก ผมเอาที่แบบผมเรียกแล้วผมสบายลิ้น นะครับ ส่วนแดนหน้านี่แหละครับที่เรารู้สึกผิดคาดเล็กน้อยนะครับเดียโกโชต้าครับได้ออกสตาร์ท ตรงกลางนะครับได้ออกสตาร์ทตรงกลางเป็นตัว ของหน้าตัวเป้า ทางซ้ายลุยดิอาสที่เริ่มกลับมามีความมั่นใจมากขึ้นก็ได้ลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทางขวาเป็นฮาวิเอเลียตตัวสำรองนะครับ นอกจากพวกดาวรุ่งแล้วก็ยังมีโคดี้กักโป มีดาวินนูนเยสนะครับเจอริคอนซ่าอาริซอนพวกนี้นะครับ นี่คือตัวหลักๆแล้วกันที่เหลือก็จะเป็นพวกดาวรุ่งนะครับ รูปเกมเป็นยังไงก็ต้องออกตัวไว้อย่างที่ผมบอกต้นคลิปว่าผมไม่ได้ดูนะครับแต่ดูจากสถิติ ดูจากเปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลที่มีสูงถึง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโอกาสยิงรวมกันทั้งเข้ากรอบตรงทั้งเข้ากรอบไม่เข้ากรอบนะครับยิงติดบล็อกเนี่ย10 กว่า 20 ได้นะครับ แต่ของฟูแล่มเนี่ยก็มียิงประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ลิเวอร์พูลเล่นไปเล่นมานะครับแม้จะครองบอลสร้างสรรค์โอกาสพยายามทำประตูแต่มันก็ไม่ได้เข้าเป้าแบบเจ๋งๆจังๆนะครับสุดท้ายก็มาพลาด จังหวะในเขตโทษที่วิลเลียนนะครับไป เอาบอลมาได้ในแทบจะ อยู่บริเวณกรอบ6หลาเลยนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ย ก่อนที่มันจะไปถึงเคเลเฮอร์เนี่ยมันมีโกนาเต้กับฟานไดอยู่นะครับ ทางอีกฝั่งหนึ่งของฟูแล่มเนี่ยมีตัวเติมขึ้นมาแทบจะโล่งๆเลยเพราะว่ากองหลังของลิเวอร์พูลเหมือนมารุมอยู่ตรงที่บอลอยู่ นะครับ โกนาเต้พอเห็นทางฝั่งโน้นก็พยายามที่จะฉากออกไปขวางนะครับแต่ว่า ฟานไดที่อยู่ตรงหน้าวิลเลียนเนี่ยนะครับไม่ได้หันหน้าเข้าประจันนะครับคือเอียงข้างเข้า แล้วขาก็ เปิดช่องแล้วมันดันเป็นช่องที่วิลเลียนยิงคือกะยิงให้แบบ คือถ้าฟันได้ยกแข้งยกขาเพื่อที่จะมาบล็อกบอลอ่ะยังไงมันก็ลอดดากไปอยู่แล้วถูกไหมครับ พอมันลอดไปที่ระยะมันเผาขนนะครับเคเลเฮอร์ก็เอาไม่อยู่แล้วครับไม่ทันต่อให้เป็นอาริซอนก็ตามลูกนี้ ก็รับผิดชอบร่วมกันนะครับรับผิดชอบร่วมกันถือว่าจัดระเบียบเกมรับได้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ลิเวอร์พูล โดนคู่แข่งนำอีกแล้ว แล้วนายก็ไม่ตายนะครับโอ้โหเป็น งูเก้าชีวิตเป็นแมวเก้าชีวิตเป็น เต่าล้านปีเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่โอ้โหโคตรอึดโคตรถึกโคตรตายยากนะครับสำหรับ หงแดงปีนี้แล้วแต่ใครจะหานิยามมาเปรียบเปรยเลยซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเล่าในฤดูกาลนี้แล้วก็ในฤดูกาลอื่นๆโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเราเห็นถี่มากนะครับ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็พยายามโหมครับที่จะเอาประตูคืนนะครับแต่จนแล้วจนรอด คนเปิดฟรีคิกแม่นๆนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับเทรนต์เจ็บเข่า คาดว่าจะพัก 2-3 สัปดาห์นะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็เหมือนแทบจะไม่ได้เล่นลูกนิ่งเลยเมื่อคืนนะครับ หรืออาจจะเล่นบ้างผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ อาจจะเป็นเคอร์ติสโจนส์ซะมากกว่านะครับ ส่วนลูกฟรีคิกก็มีดาวินนูนเยสที่ลองยิงช่วงท้ายบ้างอะไรเงี้ย นะครับ <coughs> จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลตามหลังครับ ไม่โอเคนะครับใครดูเกมถ่ายทอดสดก็คงจะอึดอัดนะครับคงจะอึดอัดพอสมควรแหละนะครับโอกาสยิงจังๆเน่งๆเนี่ยมันคือแบรนด์เลโน่ผู้รักษาประตูของฟูแล่มแทบจะไม่ได้เซฟลูกยากอะไรเท่าไหร่นะมีบ้างแต่มันไม่ได้แบบ ขั้นสุดที่ว่าต้องได้ต้องเข้า หรือลิเวอร์พูลต่อเกมคือผมมองว่าเมื่อคืนถ้าเป็นโมซาร่าอยู่นะครับหรือว่าพวกเทนอาโนอยู่โซโบสไลอยู่ผมว่า ทำนบของฟูแล่มเนี่ยน่าจะโดนหลายลูกเพราะผมรู้สึกว่าเกมรับของฟูแล่มไม่ได้เหนียวเหมือนวันที่ คือเหมือนว่าไม่ได้แน่นอ่ะไม่ได้แน่นเหมือนวันที่แพ้ลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก 4-3 ที่วันนั้นลิเวอร์พูลต้องอาศัยลูกยิงไกลทั้งนั้นเลยแต่เมื่อคืนเนี่ยลิเวอร์พูลพาบอลเข้าไปในเขตโทษของฟูแล่มได้ก็บ่อย มีช่องมีอะไรแต่มันก็ติดก๊กก๊กแก๊กแก๊กนิดๆหน่อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนเจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลี่ผมให้สอบผ่านนะเมื่อคืนเท่าที่แค่ผมดูไฮไลท์ประมาณ10กว่านาทีเนี่ยผมให้ผ่าน มีการเติมเกมรุกที่ดุดันมีการเลี้ยงผ่านเกมรับของฟูแล่มถูกตัดฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษนะครับคือกล้าเล่นกล้าไปกับบอลกล้าเปิดแล้วลูกเปิดของเขามันไม่ได้เปิดแบบเกร็งๆอ่ะ ถ้านักเตะที่แบบเกร็งๆแล้วเปิดบอลเราจะเห็นว่ามันเปิดแบบแป๊กๆเปิดแบบไม่ค่อยมีพลัง แต่ไอ้ของไอ้เจ้าหนูคนนี้มันไม่ใช่นะครับผมว่า ให้เวลาเขาได้ถูก JK หรือว่าเป๊ปไลเดอร์สหรือสตาฟของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับได้เจียระไนสักหน่อยผมว่า ไปได้นะครับให้กำลังใจต่อไปนะครับเจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บอย่าได้มาถูกอุ้มไปเหมือนสเตฟานบายเซติชถ้าอ่านบายเซติชเนี่ยผมห่วงมากคือห่วงกลับมาแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม ซึ่งนักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลหลายๆคนมักจะเป็นแบบนั้นพอพุ่งขึ้นมาพอเจ็บแล้วเนี่ยเจ็บมันไม่ได้เจ็บแค่นัดเดือน2เดือนนะบางทีมันลากยาวเป็นปีหรือข้ามปี นะครับพอกลับมาแล้วก็ไม่เหมือนเดิมแล้วก็หาที่ลงไม่ได้นะครับนี่เป็นกำลังใจให้เด็กดาวรุ่ง สุดท้ายนะครับออกสตาร์ครึ่งหลังเนี่ยทีแรก JK ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วทีนี้ พอนาทีประมาณที่55 56 JK ก็เปลี่ยน แล้วในทั้งเกมเนี่ยลิเวอร์พูลเปลี่ยนแค่2คน ก็คือเอาไรอันกาเฟนแบกกับฮาวิเอเลียตมังออกนะครับน่าจะเป็นไรอันกาเฟนแบกกับฮาวิเอเลียตออกถ้าผมจำผิดขอไปแต่กาเฟนแบกเนี่ยออกแน่นอน ส่วนคนที่ถูกส่งลงมาคือดาวิดนูนเยสกับโคดี้กักโป นะครับกับโคดี้กักโป เราจะสังเกตเห็นเลยว่ากักโปลงมา ดาวินลงมาทีนี้แหละครับ โอ้โหบันเทิงเกมรุกของลิเวอร์พูลเริ่มที่จะมีช่องมากขึ้นวูบวาบมากขึ้นแล้วก็ช่วงที่มาได้ประตูเนี่ยนะครับมันใช้เวลาแค่ ประมาณ3นาทีนะครับ นาทีที่68มาหา71 68ลูกแรกเนี่ยเคอร์ติสโจนส์รับบอลมาจากดาวินนูนเยสน่าจะเป็นดาวินนะครับไหลมาเพราะว่าใน report รายงานหลังเกมเนี่ยขึ้นว่าดาวินนูนเยสเป็นคน assist ก็น่าจะรับบอลมาจากดาวินแล้วก็ยิงเนี่ยฉลับกองหลังของฟูแล่มนะครับเปลี่ยนทางเข้าประตูไปก็เป็นเครดิตของเคอร์ติสโจนส์นะครับช่วงนี้ก็ได้เรียกว่าความมั่นใจมาเต็มนะครับเริ่มที่จะถูกได้รับความชื่นชมอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าจะรักษาฟอร์มให้มันต่อเนื่องนานๆหน่อยนะครับอย่าแบบ3วันดี4วันไข้อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ พอลิเวอร์พูลได้ประตูตีเสมอก็คึกแล้วครับทีนี้ หลังจากนั้นอีกไม่นานน่าจะจริงๆถ้านับเวลามันอาจจะไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำอาจจะ2นาทีกว่าๆนะครับคราวนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นดาวินครับ อยู่ตรง ด้านกว้างริมเส้นด้านกว้างเนี่ยกลับเล่นดีไปกับบอลได้ดีเพราะว่าเขาไปกับบอลได้ดีเร็วคุกคามคู่แข่งเกมรับ นะครับทะลุทะลวงปูดปาดเผลอแป๊บเดียวนี่มันวิ่งผ่านหน้าไปแล้วอะไรเงี้ย เมื่อคืนก็ไปถึงเส้นหลังตบเข้ามาก็เป็นโคดี้กาโปตัวสำรองครับชาร์จที่เสาแรก ผ่านเบนเลโน่เข้าไปเป็นประตูขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูล2-1ผมพูดถึงแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับโอกาสเหล่านั้นมันก็มีตรงกรอบลิเวอร์พูลยิงตรงกรอบประมาณสัก 6-7 ครั้งได้มั้งครับไม่ถือว่าเยอะมากนะครับไม่ถือว่าเยอะมาก แต่ก็นั่นแหละนะครับโอกาสที่มันจะแจ้งแจ้ง ลูกของเคอร์ติสโจนโล่งไหมมันก็ไม่ได้โล่งนะครับถ้าไม่ฉลับกองหลังของฟูแล่มอาจจะไม่เข้า ลูกยิงของโคดี้กักโป มันมีอยู่ช่องนั้นมันมีอยู่รูนั้นรูเดียวที่จะให้บอลผ่านเหมือนลูกยิงของวิลเลียนอ่ะมันมีอยู่รูที่ฟันได้ถ่างขานิดเดียวแล้วมันลอดขาฟันได้ไป มันก็เข้า ของกักโปก็เหมือนกันนะครับยิงฝ่าบล็อกไปเนี่ยนะครับถ้ามันมีกองหลังหรือใครมายืนขวางสักนิดนึงอ่ะบอลมันอาจจะฉลับเปลี่ยนทาง หลุดเสาไปก็ได้เพราะว่าเป็นลูกยิงชาร์จที่เสาแรกนะครับมันไม่ได้ยิงที่เสาสองเนี่ย ก็สรุปนั่นเป็นประตูชัยของลิเวอร์พูลในเกม คาราบาวคัพรอบรองเลกแรกก็ถือว่ากุมความได้เปรียบเอาไว้ก่อน2-1นะครับเลก2เล่นกันวันที่25นะครับวันที่25มกรานี้แหละไปเยือนคาเวนคอตเทจของเจ้าสัวน้อยบ้าง ก็ฟูแล่มแสดงเห็นแล้วนะครับว่าไม่กลัวแล้วสามารถที่จะเล่นตามเกมของตัวเองได้สร้างความลำบากให้กับลิเวอร์พูลได้เพราะนั้น หงแดงไปเยือนคาเวนคอตเทจ2นัดหลังรู้สึกจะเสมอ 2-2 เสมอ 1-1 เพราะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายครับถ้าจะยึดสถิตินี้ลิเวอร์พูลบุกไปแค่เสมอก็เข้ารอบชิง นะครับถ้าเข้ารอบชิงแล้วก็อย่าลืมว่าเกมพรีเมียร์ลีกไม่มี away goal นะครับเสมอก็ ถ้าสมมุติไปแพ้ฟูแล่มลูกหนึ่งเงี้ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าต่อเวลาหรือเปล่านะผมยังไม่ได้อ่านกฎคาราบาวปีนี้บางทีมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับถ้าไม่ต่อเวลาก็ยิงจุดโทษเลย นะครับนี่คือรอบรอง ส่วนเชลซีก็เดี๋ยวกลับไปเล่นในบ้านผมคิดว่า คู่ชิง คาราบาวคัพปีนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นลิเวอร์พูลกับเชลซีเหมือนเดิมแต่ถ้าเชลซีไม่มาตามนัดก็ หงแดงชิงกับสิงห์แดงก็ได้มั้ง <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับอ่ะลุยกันต่อไปสู้กันต่อไปครับ Never give up you will never walk alone หลังจากเกมนี้ลิเวอร์พูลพักอีก10วัน11วันนะครับกลับมาอีกทีคือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่ไปเยือนบอร์นมัธนะครับนำแอสตันวิลล่าอยู่2แต้มด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันนำแมนซิตี้อาร์เซนอลอยู่5แต้มนะครับแต่แข่งมากกว่าซิตี้อยู่1เกมเพราะนั้นไปเยือนบอร์นมัธน่าจะเล่นวันอาทิตย์ 5 ทุ่มครึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ เก็บ3แต้มไม่ได้จ่าฝูงก็ยังอยู่กับเรานะครับอาจจะถูกวิลล่าแซงขึ้นไปก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้สินะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับมาเล่นคาราบาวคัพรอบรองนัดที่2แล้วก็ตามด้วย FA คัพรอบ4ที่จะรอพบผู้ชนะระหว่างนอริชซิตี้กับบริสตอลโรเวอร์ก่อนจะขึ้นต้นเดือน กุมภาพันธ์ด้วยโปรแกรมหัดหรือโหดเปิดบ้านเจอเชลซีและออกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอล ถึงวันนั้นอาจจะเป็นเกมชี้ชะตา ปืนใหญ่เลยก็ได้รวมถึงลิเวอร์พูลด้วยว่าถ้ายังรักษาจ่าฝูงเหมือนที่ผมพูดเอาไว้เมื่อวานว่า ผ่านเกมอาร์เซนอลผ่านเกมเชลซีอาร์เซนอลไปถ้ายังนั่งอยู่ตำแหน่งจ่าฝูง ปีนี้ก็คู่แข่งหนาวๆร้อนๆกันบ้างแหละแต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือปัญหาการบาดเจ็บเพิ่งพูดอยู่คลิปเมื่อวานเพราะเช้ามาเนี่ยยังไม่ได้เช็คข่าวสรุปเทรนต์เจ็บเข่า โอ้โหหัวจะปวด อ่ะ สู้กันต่อไปอย่างน้อยที่สุดก็เห็นไอ้เจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลี่มันกลับมาเล่นได้ดีนะครับเป็นอย่างน้อยก็เฮ้ยมีตัวเลือกนะมีทางเลือกไม่ถึงกับ จะต้องมาถ่างพวกเซนเตอร์อะไรออกมาเล่นให้มันเสียของนะครับอ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับพ่ออุ้ม Football Life ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปพบกันแบบนี้เรื่อยๆเมื่อมีประเด็นเกมลูกหนังที่น่าสนใจโดยเฉพาะกับทีมรักทีมเชียร์อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล ไปแล้วขออนุญาตไปทำงานก่อนสวัสดีครับ